เอาผู้ชมโค้งไก่ไปผากินแซ่บดีนะคนกับหมาก็เป็นเสี่ยวกันเอาหมาเป็นเพื่อนด,ดีกว่ามีเพื่อนหมาหมาโอ้อกินไวแล้ววะโอ้โหโตแล้วดูนี่ ไ,ไ,ไม่นะวะอันนีม้มันจะเป็นสลามเนาะสเต็กมันเนาะเ่บัลคือนีกน่กัดโมอันนี้น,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 นี่มานี่มานี่ยมานี้มานี้่โอ้บัลลี่ตัวใหญ่ปะนี่บัลลี่ก่คืออย่างวะ แดงว่ะแดงเออคือกัดหมูพี่จอ,อ,อยแม่แม่นี่ดงังแดงแดงัดงเฮ้ย มใจเลยมันไม่สนใจเราเลยมันเห็นแกกินเหมือนลือสีเห็นแกกินไอ้ไอที่ไม่เห็นแกกินนะลองไม่กินเลยิตายหมดเลยเดีวให้มันกิน ครับไม่กินข้าวสงดานมานี่ครับก็